สวัสดีครับ คุณผู้ชมกำลังชมรายการสายตรงบลูสกายนะครับออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ฟ้าวันใหม่นะครับเรายังเป็นชื่อเดิมนะครับชื่อสายตรงบลูสกายเพราะว่ารายการนี้เป็นรายการที่สายตรงถึงพวกเราที่เป็นผู้ดำเนินรายการของทางสถานีถึง แขกที่เราเชิญมาแต่ละครั้งก็เป็นแขกภายในในบริษัทของเราในสถานีของเราเองเนี่ยแหละครับทุกครั้งเราก็เอาคนกันเองมาช่วยกันทำมาหากินนะครับวันนี้เนี่ยนะครับรายการของเราก็ จะมีการโฟนอินอาจารย์กบซึ่งเป็นว่าที่พระบวชปุ๊บก็จะเป็นพระอาจารย์กบนะครับก็จะสัมภาษณ์ ว่าที่พระซึ่งตอนนี้ลงไป เข้าค่ายเตรียมตัวบวชอยู่ที่สวนโมกแล้วนะครับซึ่งอีกสักพักก็จะ ต่อสายไปสอบถามคุยกับอาจารย์กบถึงกำหนดการต่างๆวันนี้แขกรับเชิญของเรานะครับคนเดิมครับเป็นผู้บริหารสถานีอีกท่านหนึ่งคุณเถกิง สมทรัพย์อยู่กับผมครับสวัสดีครับคุณเถกิงครับ
ครับคุณไม่ไปบวชเหรอ
ผมเคยบวชแล้วคุณเถกิง
อ๋อบวชอีกได้
เดี๋ยวรอให้มีอะไรเกิดขึ้นในชีวิตอีกสักนิดนึงก่อน
ตกลงพระเนี่ยก่อนบวชเขาเรียกว่าที่ใช่ไหม
ไม่ก่อนบวชยังเป็นนาคไงว่าที่ยังไม่ได้เป็นนาคก็เรียกว่าเป็นว่าที่นาคก่อน
<laughs> ครับ
เขาเริ่มเป็นนาคกันวันไหนคุณเถกิง เขาต้องบวชนาคก่อนนี่ยังไม่ได้บวชนาคเลย
วันเรียนคุณผู้ชมนะว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยทางทีมงานเราก็จะลงไปเตรียมการถ่ายทอดสดนะครับการถ่ายทอดสดพิธี
ครับ ครับ อุปสมบท
อุปสมบทหมู่ของ ประชาชนที่สนใจอยากจะไปบวชตามที่พระกำนันสุเทพเนี่ยได้กล่าวเชิญชวนมาหลายเดือนนะฮะ
ครับ ฮะ
รุ่นแรกเนี่ยจะเริ่มบวชในวันมะรืนนี้นะฮะวันพุธนะฮะแล้วก็พุธพฤหัสศุกร์นะครับ100
ครับ ฮะ ฮะ
กว่ารูป100 กว่าองค์นะครับทางสถานีเนี่ยจะเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่ 7 นาฬิกาของวันพุธ
คือถามว่าเป็นช่วงๆไม่ได้7 นาฬิกาไปทั้งวันนะครับคุณผู้ชมแต่ว่า
นะครับ 7 นาฬิกาเนี่ยก็ตั้งแต่ ปลงผมเลยนะฮะ
ผม7 นาฬิกาเลยเหรอ
7 นาฬิกา
ครับ
นะครับแล้วก็มาบวชเป็นสามเณรเนี่ยประมาณสัก
ฮะ ครับ
9 นาฬิกา
ฮะ
แล้วก็พอ 11 นาฬิกาเนี่ยก็จะบวชเป็นพระนะฮะ
อืม
ช่วงที่เราจะถ่ายทอดสดให้ชมเนี่ยก็จะมีเป็นช่วงๆแต่ว่าช่วงสำคัญคือตอน 7 โมงเช้า
ฮะ
แล้วก็ช่วงบ่ายโมงนะฮะ
7 โมงเช้าก็จะมีพิธีเขาเรียกว่าปลงเกศาที่สนามหญ้าหน้าโรงมหรสพทางวิญญาณ
ครับ
ถูกไหมครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมี บรรพชาเป็นสามเณร
ครับ
คือบทเณรที่ลานหินโค้งตอน 9 นาฬิกา
แล้วก็บวชเป็นพระตอนบ่ายโมง
บ่ายโมงบวชเป็นพระนะครับ
นะครับก็อย่าลืมติดตามนะฮะทั้ง 3 วันเนี่ยนะฮะ
ครับ ฮะ
ก็จะได้เห็นบุคคลที่คุ้นหน้าคุ้นตานะครับไป
ครับ
คนเยอะมากนะฮะเดี๋ยวอาจารย์กบคงจะเล่าสู่กันฟังนะครับ
ครับ ก่อนต่อสายอาจารย์กบนะครับเชิญชวนคุณผู้ชมก่อนว่าเราจะไปทัวร์กันที่สมุยนะครับวันที่
เต็มแล้วไม่ใช่เหรอ
10ยังไม่เต็มแต่คนจองเข้ามาเยอะมากคุณจะเกิงคนจองเข้ามาประมาณเกือบเต็ม
เกือบเต็ม
วันที่ 10 11 12 13นี้นะครับ
เรากำหนดให้ทุกท่านเนี่ย มีมัดจำไหมมีจำ
คือตอนนี้ต้องเรียนคุณผู้ชมที่จองเข้ามานะครับหรือใครที่สนใจจะไปจองเข้ามาแล้วเนี่ยกรุณามัดจำภายใน 2-3 วันนี้ด้วย
ภายในสัปดาห์นี้ก็แล้วกัน
เป็นว่าแต่ผมขอให้ทาง call center เนี่ยโทรตามขอให้
เพราะว่าอย่างนี้ครับเพราะเนื่องจากว่าเราต้องเอาเงินมัดจำของท่านเนี่ยไปมัดจำที่พักโรงแรมอาหารต่อ
คือตอนนี้เราต้องมัดจำที่พักมัดจำทัวร์มัดจำเครื่องบินทั้งขาไปและขากลับนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยเงินหมุนเวียนเราก็ไม่ค่อยจะมีอีกไม่กี่วันต้องจ่ายเงินเดือนแล้วเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องการเงินส่วนหนึ่งเนี่ยไปมัดจำทัวร์ต่างๆคุณผู้ชม
เครื่องบิ นนะฮะ ไม่ใช่อีกไม่กี่วันมะรืนนี้แล้ว
<laughs> ที่จองทัวร์แล้วนะครับก็ช่วยกรุณาจ่ายชำระเงินเข้ามาให้ด้วยนะครับของทัวร์สมุยเนี่ยเกือบเต็มแล้วแล้วก็จำเป็นจริงๆว่าถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมไม่โอนเข้ามาตามเวลาที่กำหนดเนี่ยเราก็อาจจะต้องให้สิทธิ์คุณผู้ชมท่านอื่นได้มีโอกาสไปเที่ยวกับเรา
ครับ
นะครับซึ่งออกเดินทางวันที่10ก็จะไปที่สวนโมกด้วย
ก็คงจะได้ไปกันครบทุกท่านนะฮะ
นะ โอ้ยครบทุกท่านไม่ได้หรอกครับเรารับทั้งหมดแค่100ท่าน
เพียงแต่ว่า 100 ท่านก็จองเข้ามาก็ครบก็ปิดนะฮะแล้วก็อีกสักเดือนหนึ่งค่อยไปอีกใหม่
นะครับ คงน่าจะครบแต่ว่า ท่าน ที่ยังไม่ได้จองนะครับก็รีบจองเข้ามาเหลืออีกไม่กี่ที่นะครับตอนนี้ก็คือวันที่10ที่ไปที่
ครับ
สุราษฎร์ธานีเนี่ยก็จะมีโอกาสไปชมสวนโมก
ครับ
ไปชมภูมิเรียงใช่ไหมฮะซึ่งเป็นที่บ้านเกิดของท่านพุทธทาสนะครับส่วนวันที่11
ครับ
12 13ก็จะได้ไปอยู่ที่เกาะสมุยไปชมทิวทัศน์ความสวยงามอันนี้เป็นที่ไหนนะคุณตะเกิง
อันนี้ที่เป็น
ลาน
เขาเรียกว่า บนโบสถ์แบบสวนโมกนะฮะบน ภูเขาเลยนะฮะที่เป็นอยู่ระดับสูงสุด
ครับ ครับ
ตรงนี้จะใช้เป็นที่สำหรับบวช
ครับ
พระนะฮะตอน 13 นาฬิกาที่เราจะถ่ายทอดสดนี่คือพระอุโบสถแบบสวนโมกนะฮะ
ครับ ซึ่งคุณผู้ชมที่ไปทัวร์กับเราก็จะได้ไปชมสถานที่เหล่านี้
ผนังเป็นป่า ครับ ผนังเป็นป่าหลังคาคือท้องฟ้า
แล้วฝนตกอะครับ
ถ้าฝนตกก็ชื่นฉ่ำไปนะฮะแต่ว่าถ้าฝนตกเนี่ยก็จะหยุดพิธีกรรมนะฮะเพราะฉะนั้นถึงจะมีบวชทีเดียว
ครับ
เป็นร้อยไม่ได้ต้องบวชสัก3 วันนะฝนตกก็หยุดแล้วก็มาบวชต่อนะฮะ
บวกเป็น
อันนี้เขาพุทธทองนะครับที่สวนโมกนะครับอันนี้จุดนี้ที่เราจะถ่ายทอดสดให้ชมตอน
ครับ
13 นาฬิกาของวันพุธพฤหัสศุกร์นะครับ
ครับ
แล้วก็อีกทัวร์หนึ่งทัวร์อียิปต์เป็นไง
ทัวร์อียิปต์ตอนนี้เนี่ยก็มีคนจองเข้ามาจำนวนหนึ่ง
ครับ
ก็ต้องเรียนคุณผู้ชมที่จองทัวร์อียิปต์นะครับว่าไม่ต้องกังวลกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าตอนนี้อาจจะมีข่าวเมื่อวันเสาร์
ครับ
ว่ามีเหตุการณ์
ไกลกันมาก
ระเบิดคาร์บอมเนี่ยระเบิดคาร์บอมเนี่ยมันไกลกันมันอยู่บริเวณชายแดนอียิปต์กับอิสราเอลถ้าเปรียบเทียบระยะทางก็ประมาณกรุงเทพจากไปถึงแถวปัตตานี
ครับ
ประมาณนั้นเนี่ยนะครับซึ่งไม่เกี่ยวกับสถานที่ที่เราจะเดินทางไปท่องเที่ยวกัน นะครับทัวร์อียิปต์ก็ยังเดินทางตามปกติวันที่ 27 พฤศจิกาถึงวันที่ 7 ธันวานะครับ
ครับ
ก็ตอนนี้นะครับสายของ
ส่วนทัวร์ ญี่ปุ่นเนี่ยปิดแล้วนะฮะจบแล้วนะครับ
ครับ สายตอนนี้สายของอาจารย์กบอยู่ในสายกับเรานะครับเราก็จะไปสอบถามถึงกำหนดการต่างๆกันสวัสดีครับอาจารย์กบครับ
สวัสดีครับคุณวิทเยนสวัสดีครับพี่เกิงครับ
ครับตกลงว่า
ตอนนี้เป็นนาคหรือยังครับ
อะไรนะครับ
ตอนนี้เป็นนาคหรือยังครับ
ยังครับนาคเนี่ยจะเริ่มวันพุธที่29ตอนเช้าครับตอนนี้มานอนเตรียมตัวเพื่อต้องเรียกว่าปฐมนิเทศ จะเป็นนาคครับ
เป็นว่าที่นาคนะ
มีผู้ที่บวชรุ่นนี้ทั้งหมดเท่าไหร่ฮะ
เป็น รุ่นนี้เนี่ยทั้งหมดได้ข่าวว่า120ครับแล้วก็จะแบ่งเป็นรุ่นคือ40 40แล้วก็40โดยประมาณ 3 วันครับ29
คือบวช 3 วัน
30 31ครับ
ครับ
ของอาจารย์กบบวชตรงกับวันที่เท่าไหร่นะครับ
ของผมวันที่29วันแรกรุ่นที่ 1 ครับ
อ๋อล็อตแรกเลยครับผม
ตอนนี้ก็รอรายงานตัวกันอยู่ครับเพราะว่าคนที่สมัครไว้ก็ทยอยเข้ามาพูดง่ายๆลงชื่อกันไว้ก่อนแล้วแล้วก็วันนี้ก็คือมารายงานตัวเซ็นชื่อว่าเข้านอนที่เรือนนอนของนาคนะครับ
แล้วรู้จักกันบ้างไหมฮะเจอหน้าคุณหน้าคุณตาไหมฮะ
โอ้โห เดินเข้าไปนี่ปรากฏว่า อ้าวอาจารย์กบเจอกันสวนลุมไม่ได้ทักเลยอะไรเงี้ยครับ
ครับ
บางคน
บรรยากาศ
ครับ
รอบๆสวนโมกตอนนี้บรรยากาศเป็นยังไงบ้างด้านนอกอะฮะ
ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับเย็นฮะลมเย็นแต่ว่ายังไม่ตกที่ผมอยู่ก็ถ้ามีเสียงลมบ้างก็คือลมพัดเหมือนฝนจะตกแต่ยังไม่ตกครับแล้ว
อ่า
ก็มีชาวบ้านที่เข้ามาปฏิบัติธรรมด้วยแล้วก็พูดง่ายๆก็เหมือนกับมาทำบุญด้วยก็มีครับเดินถ่ายรูปอยู่เดินถามกิจกรรมต่างๆแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นว่าที่นาคที่เข้ามารายงานตัวกันครับเพราะว่าเริ่มเข้ามารายงานตัวกันวันนี้ตั้งแต่ 10 โมงเช้าครับ
อาจารย์กบไปถึงตั้งแต่วันไหนครับ
ผมก็มาคนแรกๆเลย ผมมาถึงตั้งแต่เมื่อวันเสาร์ครับแล้วก็โตเต๋อยู่ด้านนอกแล้วก็พูดง่ายๆนอนรีสอร์ทอยู่ตรงกันข้ามกับวัดนะครับ
โอ้ อ๋อ
เพื่อนเดินทาง
แต่ว่าไปเข้าไปอยู่ในวัดจริงๆคือวันนี้ถูกไหมครับ
ใช่ วันนี้คืนนี้เป็นวันแรกเป็นทางการ 27 28 เพื่อจะปฐมนิเทศครับ
จริงๆแล้วเนี่ย อาจารย์กบทำไมอยากบวช
พูดตรงๆนะฮะตอนอยู่เวที204คืนเนี่ยแล้วจนถึงวันสุดท้ายที่มีการประกาศกฎอัยการศึกเนี่ย ผมรู้สึกว่าจะต้องกลับบ้านและใจหายแล้ว
อืม
นึกถึงคนที่เขาไม่โชคดีเหมือนเราว่าได้อยู่ถึงคืนที่204แล้วรอดชีวิตกลับบ้านครับแล้วเรารู้สึกว่าอยากจะทำบุญให้เขาเพราะว่าร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาเราได้กลับบ้านแต่เขาไม่ได้กลับบ้านครับ
ครับ อืมอืมอืม
นั่นคือสิ่งที่คิดไว้แล้วพอดีโอกาสพอเหมาะว่ามีการกำหนดบวชก็สมัครเลยเพราะว่าถ้าคิดเองทำเองก็คงต้องใช้เวลาอยู่เหมือนกันครับ
ครับ
ครับ
กิจวัตรจากวันนี้เป็นต้นไปหลังจากที่เข้าวัดแล้วเนี่ยนะครับอาจารย์กบเห็นกำหนดการแล้ว
ครับ เห็นแล้ว
ผมเข้าใจว่ามันต่างกับชีวิตอาจารย์กบปกติเลยนะครับเพราะว่าดูกำหนดการเนี่ยตื่นตี 3:30ระฆังปลุกปกติตี 3:30อาจารย์กบเพิ่งจะนอนหรือยังไม่ได้นอนไม่ใช่เหรอครับ
จริงๆปกติตี 3ก็เพิ่งยังอยู่บนเวทีอะไรเงี้ยนะฮะก็ไม่หรอกครับเพราะว่าผมคิดว่ายังไงเนี่ย เราต้องยอมรับอย่างหนึ่งเราเป็นคนกรุงชีวิตก็อาจจะไม่ชินกับแบบนี้แต่ว่าถ้าคนอื่นอยู่ได้เราอยู่ได้แล้วก็เราก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะแค่นี้ก็คงไม่ใช่เรื่องยากเย็นอะไรแล้วก็ต่างจังหวัดครับผมมาวันแรกๆเนี่ย
ไป
2 ทุ่มในเมืองนี่เขาก็เงียบกันหมดแล้วเพราะฉะนั้นกิจวัตรก็คงเป็นปกติว่า1 ทุ่มก็ชาวบ้านเขาก็เตรียมตัวนอนกันแล้วเราก็ไม่รู้จะไปไหนเหมือนกันก็ต้องจำวัดแล้วก็จะได้ตื่นเช้าเพื่อมาปฏิบัติกิจของสงฆ์แต่เช้าก็คงปรับตัวสักวันสองวันก็คงจะเข้าที่ครับ
ครับ
ครับ
ปกติเข้าไปที่นั่นเนี่ยจะมีงูเหลือมเจ้าที่นะครับ
ครับ
เจ้าถิ่นเจ้าถิ่นอย่าเรียกว่าเจ้าที่นะฮะ
เจ้าถิ่น
เจ้าถิ่นเนี่ยก็จะออกมาทักทายมา
ฮะ
ตามเส้นทางเดินของเขาประจำนะฮะเดินเขาก็จะเลื้อยผ่าน
ครับ เขาเพราะเป็นป่าอยู่อะครับ
เจอบ้างยังครับทักทายกันยัง
ต้นไม้ร่มรื่นมากเลยครับ
ทักทายกันยังครับ
ของผมเนี่ยยังไม่เจอแต่คนเตือนมาก็ให้ระวังตัวแล้วก็ ส่วนมากจะบอกให้ระวังลิงมากกว่าครับเพราะว่าลิงเนี่ยจะมาค้น ย่ามค้นจีวรค้นบาตรเก็บมุ้งให้เราอะไรเงี้ยต้องเก็บให้มิดชิดครับเท่าที่
อ๋อ ครับ
ชาวบ้านเตือนแค่นั้นครับงูเนี่ยคงก็แค่
คือผมได้ยินคนไปเจองูเหลือมเนี่ยหลายคนนะฮะและหลายรูปหลายองค์เล่าสู่กันฟังนะฮะ
ครับ ครับ
บางรูปนี่ก็บอกว่าพอไปเจอเนี่ยก็จะยืนนิ่งๆ จนกระทั่งงูเหลือมเนี่ยเขาเลื้อยผ่านด้านหน้าไปจนหมดนะฮะ
อืม ครับ
ก็เดินต่อ บางองค์เนี่ยก็บอกว่าพอเดินไปเจอปั๊บก็จะหยุดแล้วก็จะหันหลังเดินอ้อมไปอีกด้านหนึ่ง
ก็ครับผม อ๋อ
แต่ก็บางองค์ก็บอกว่า ถ้าเจอปั๊บในระหว่างที่เขากำลัง ขวางถนนอยู่เนี่ย ก็คือว่าก็ก้าวข้ามไปโดยสงบนะฮะ
อ๋อครับ
อาจารย์กบเตรียมหรือยังว่าจะใช้สูตรไหน
เตรียมฮะสูตรของผมนี่เท่าที่ทราบก็คือให้ยืนนิ่งและแผ่เมตตาจนเขาผ่านไปก่อนพูดได้ง่ายเหมือนรอคนข้ามถนนนะฮะ
ครับ
พอไปเสร็จเราก็ค่อยขับรถของเราต่อไปครับ
อ๋อนึกว่าอาจารย์จะยืนนิ่งให้งูเหลือมแผ่เมตตาให้แล้วก็
<laughs>
โอเค
แต่งูเหลือมถ้าพูดจริงไม่อันตรายหรอกครับเขาก็ไม่ใช่งูพิษ นะฮะ
<laughs>
อาจารย์
แต่บางคนอาจจะกลัวเราไม่กลัวงู
แต่ว่า ก่อนบวชเนี่ยกรุณาออกแบบห้องส่งให้กับฟ้าวันใหม่ให้จบก่อนนะฮะ
น่าจะ ต้องขอประทานอภัยเพราะว่ามัวแต่ท่องบทขานนาคเพิ่งได้ครับก็เลยหายเครียดเพราะว่าช่วงนี้โอ้โห เรียนมาทั้งชีวิตไม่ยากเท่าท่องบทขานนาคนี่แหละครับ
สุดท้ายเห็นว่าต้องใช้ วิธีการเขียนเหมือนแอนิเมชันเพื่อ
My Map
สามารถที่จะ
ไม่แมป
ขานนาคได้ถูกไหมครับ
ครับก็กลับไปที่สุจิปุริคือนั่งฟัง YouTube อยู่เป็นอาทิตย์ก็ไม่จำฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องเขียนก็เลยฟังและเขียนด้วยลายมือออกมาตัวเองเราก็จะจำได้แล้วก็
ครับ
โยงให้เห็นว่าเริ่มยังไงแล้วไปวนสามจบยังไงเปลี่ยนหัวเปลี่ยนหางตรงไหนเราก็จะพอนึกภาพออกครับเพราะว่า
ผมมี
จะจำได้ง่ายขึ้นครับ
ผมมีเพื่อนเป็นคุณหมอ ศึกษาธรรมะของท่านพุทธทาสเนี่ย
ครับ
แล้วก็เขียนเป็น mind map ออกมา
ครับ
เขียนเป็นสูตรทางเคมีออกมาเพื่อง่ายต่อการจดจำวันหลังเนี่ยผมจะขอมาโชว์กับอาจารย์กบที่เขียนเป็น
โอ้โห ฮะ ก็จะพยายาม
mind map ท่องขานนาคเนี่ยนะฮะ
ได้ ผมก็ไม่ได้เรียนมาทันเพราะรุ่นผมไม่ได้เรียน mind map แต่ว่าพอใช้เขาเรียกอะไร perception สำนึกดูว่าควรจะจำยังไงเพราะถ้าท่องดิวดุยดุยอย่างเดียวคงไม่ได้แน่นอนครับ
ครับครับ
ครับ กำหนดของอาจารย์จะบวช
ก็ไป ฮะ
ถึงเมื่อไหร่ยังไงครับ
ก็1 เดือนนะครับถึงวัน
หนึ่งเดือน
ตามหลักการคือวันที่29ดูตารางแล้วนะฮะถ้าเห็นตารางเนี่ยผมก็เพิ่งเห็นตารางอย่างชัดเจนวันนี้ว่าช่วงแรกก็จะอยู่ที่สุราษฎร์แล้วก็จะมีช่วงหนึ่งเข้ามากรุงเทพด้วย
ครับ
ครับ
นะครับที่โรงพยาบาลศิริราชและวัดบวรนิเวศแล้วถึงจะไป ที่เกาะสมุยนะครับ
สมุย
ครับ
ครับ
จนถึงวันที่20ก็จะเริ่มเหมือนกับจารึกแสวงบุญกันไปตามจังหวัดต่างๆครับนี่คือกิจกรรมที่มีครับ
ครับ ครับ วันที่มากรุงเทพเนี่ยเดี๋ยวเราไปใส่บาตรกันนะฮะ
ของอาจารย์กบเห็นว่ามีฉายาแล้วเหรอครับตอนนี้
ก็ได้แล้วครับฉายาปภาโสครับ
อืม
เห็นบอกว่าต้องดูตามวันเกิด
ประภาโสแปลว่าอะไร แปลว่าอะไร
ผู้ให้แสงสว่างนะครับ
อ๋อประภานี่ส่วนใหญ่หมายถึงแสงสว่างหมดนะ
แสงสว่างใช่ครับ
ครับครับประภาประภาคาร
ผู้ให้แสงสว่าง
อืม
คล้ายๆลุงกำนันประภากโร
ประภาคาร ครับ
ครับอาจารย์มีอะไรจะฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยไหมครับ
ครับผม ก็ฝากว่ายังทันถ้าใครจะมาร่วมบุญหรือร่วมกุศลนะครับวันที่29เรียนเชิญหรือว่าไม่ทันเนี่ยก็ยังมีถึง30 31แล้วก็พระทั้งหลายเนี่ยประมาณ120รูปก็ยังจำวัดอยู่ที่สวนโมกเพราะฉะนั้นก็มาทำบุญกันได้ประมาณ1 เดือนครับหรือว่าตามกำหนดเนี่ยคนที่ไม่สะดวกที่กรุงเทพรู้สึกจะวันที่27หรืออะไรเนี่ยนะฮะเราก็จะขึ้นมากรุงเทพที่โรงพยาบาลศิริราชและวัดบวรนิเวศก็ไปใส่บาตรทำบุญกันได้หลังจากนั้นก็จะจาริกไปตามจังหวัดต่างๆสุราษฎร์ชุมพรก็แล้วแต่สะดวกครับบอกบุญกันไปครับ
ครับ
ครับเพื่อให้คนผู้ชมทางบ้านได้อนุโมทนากับอาจารย์อาจารย์
อ่า
จะลาบวชหรือขอ อโหสิกรรมอะไรคนทางบ้านบ้างไหมครับ
ขออโหสิกรรมละกันนะฮะก็ต้อง นะเอสาหังพันเตนะครับท่องจนจบก็ขออโหสิกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวรแล้วก็ขอถวาย กุศลพระราชกุศลนี้แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวาระครบ 88 พรรษาดังที่ตั้งใจกันเดิมไว้ 88 รูปแต่ว่าด้วยอานิสงส์แล้วก็ความศรัทธาก็เกินเป็น 120 รูปผมจึงได้ร่วมการกุศลครั้งนี้ครับ
ครับ
ครับ
ครับอาจารย์อนุโมทนาด้วยนะ
เจอกันครับ
ก็ต้องอนุโมทนาสาธุด้วยนะครับอาจารย์
เจอกันที่สวนโมกนะครับ
สาธุเดี๋ยวกลับไปนั่งท่องต่อครับ
ครับ <laughs>
นี่ถ้าไม่รบกวนเนี่ยจะให้เป็น
กวาดลานวัดตอนนี้ออกกำลังกายด้วยการกวาดลานวัดครับ
นี่ถ้าไม่รบกวนเนี่ยนะฮะจะให้เป็นพิธีกรวันที่ปรงเกศานาคนะฮะแต่บังเอิญบวชวันแรก
เดี๋ยวลองดูแล้วกันตามสะดวกครับ
แต่บังเอิญบวชวันแรกก็เลย
บทวันแรกใช่ครับ
พลาด โอเค
ไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับอามะพันเตครับ
ครับสาธุครับ
ยังไม่เป็นพระนะเนี่ย คือ ผมเนี่ย ได้ มีโจทย์กับอาจารย์ กบ
ฮะ
นะฮะคุยกันว่าฉากของเราเนี่ยในรายการเนี่ย
ให้อาจารย์กบออกแบบเพราะตอนนี้มันมีอยู่ฉากเดียวให้ออกแบบฉากเพิ่ม
ให้อาจารย์กบออกแบบให้นะฮะ โดยจะออกแบบเป็นเหมือนกับเป็นแบบสบายๆตามสไตล์เป็นคาเฟ่ทีเรีย
ครับ ฮะ
เป็นห้อง อ่านข่าวแบบใหม่ที่เป็นเหมือนอ่านข่าวอยู่ใน convenience store
ครับ เหมือนอยู่ใน บ้านคุณ
อยู่ในเซเว่นอยู่ในลอสันอยู่ใน
อยู่ในร้าน
ร้าน convenience ที่แบบ ในต่างประเทศ
ครับ
นะฮะแล้วก็คุณ ถนอมคุณวิทเยนคุณสันติสุขนะฮะคุณประชาไทยมาตอนเช้าก็เดินไปหยิบหนังสือพิมพ์มาที่เชลฟ์นะฮะแล้วก็มีกาแฟมีขนมนมเนยมานั่งทานคุยกัน
ไปหยิบกาแฟทานเอง ฮะ ครับ
ตกเย็นตกเที่ยงมาอาจจะมีอาหารเที่ยงหน่อยคุณนันทิยาคุณ แอนนะฮะก็คุยกันพอตกเย็น คุณแอนคุณต้นคุณปูใครต่อใครก็มีอาหารเย็นด้วยถ้าเปลี่ยนไปแต่ว่า
ก็อาจารย์กบยังออกแบบไม่เสร็จแต่เดี๋ยว
ผมว่ากลับมาจากสวนโมกเนี่ยคงมีแบบจากสวนโมก
ใช่เพราะตอนอาจารย์กบบวชอยู่ก็อาจจะได้ร่างแบบขึ้นแล้วก็ จะได้ลงอาคมด้วยไง ใช่อันนี้จะเป็นแค่เขียนแบบอย่างเดียวมีการ
ผมรู้แล้วออกแบบมาเหมือนกุฏิ
ลงอาคมด้วย <laughs> นะครับ
เป็นฉากแบบพอเพียง
แต่อาจารย์กบเนี่ยพอบวชปุ๊บเนี่ยเราเรียกว่าอาจารย์กบอาจารย์กบบวชปุ๊บเนี่ยเป็นพระอาจารย์กบเลย
เอาเรียกอาจารย์เหมือนเดิมเดี๋ยวนี้เขาอาจารย์เป็นพระเนี่ยอาจารย์อาจารย์จบแล้วไม่ต้องไปเรียกใหม่แล้วพระกำนันนี่ยังเรียกยาก
นึกว่าเลย ใช่แต่ถ้าคุณสาธิตใช่ไหมบวชปุ๊บเนี่ยกลายเป็นพระผู้ใหญ่เลย
พระผู้ใหญ่
กลายเป็นพระอาวุโส
พระอาวุโส
เป็นพระผู้ใหญ่
นะฮะ
นะครับ
พระกำนันกับพระผู้ใหญ่นะครับก็เรียนเชิญ
ครับ ก็คุณ
ฟ้าวันใหม่จะถ่ายทอดสดนะครับย้ำอีกทีนะครับ
ครับ แต่ถามว่าเป็นช่วงๆนะครับช่วง 7 โมงเช้าช่วงปลง ผมที่สนามหญ้าหน้าโรงมหรสพทางวิญญาณที่สวนโมกนะครับตอน
ครับ
9 นาฬิกาก็จะมีการรายงานสดการบรรพชาสามเณรหรือบวชสามเณรเข้ามาใช่ไหมครับแล้วก็บ่ายโมง
ครับ เราไม่คิดนะว่าวันหนึ่งฟ้าวันใหม่จะได้ มีการถ่ายทอดอุปสมบทหมู่นะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราก็เคยถ่ายทอด พิธีการต่างๆนะฮะที่สวนลุมเนี่ย
ครับ ครับ
พิธีทางสงฆ์เนี่ย มากมายนะครับเอาละครับ
วันนี้เนี่ยรายการของเรายังไม่ได้ขายของเลยคุณตะเกิง
อันนี้เขาตกลงเขาน้อยใจเนี่ยกาแฟ
รายการบลูสกายสายตรง
<laughs> มีกาแฟเหมือนเดิม
ก็เชิญชวนคุณผู้ชมนะครับช่วยกันสนับสนุน รายการของฟ้าวันใหม่ด้วยการสั่งซื้อสินค้า Blue Sky Direct เพราะว่าสินค้าของเราเนี่ยอยู่ด้านหน้านะครับมีให้เลือกหลากหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นโลชั่นน้ำนมบำรุงผิวเสื้อลายสายฟ้าที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะครับเสื้อโปโลตัวละ300
ครับ
บาทนะครับหรือหมวกแก๊ปที่คุณตะเกิงใส่อยู่
ครับ
นะครับอันนี้ก็ ราคาเท่าไหร่คุณเกิงจำได้ไหม
250
250 บาทนะครับหมวกแก๊ปก็มีทั้งรุ่นที่คุณเกิงใส่อยู่แล้วก็รุ่นเดิมที่เป็นตัวหนังสือ Blue Sky นะครับกับรุ่นใหม่ที่เป็นเพียงแค่สายฟ้านะครับนอกจากนั้นก็มี สบู่มีแทบทุกอย่างครับเชิญชวนคุณผู้ชมโทรเข้ามาช่วยกันเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราก็ยังอยู่ในช่วงที่
ครับ
ต้องทำมาหากิน
ก็เดี๋ยวส่วนท่านที่ถามเรื่องข้าว
ครับ
หอมมะลิ จากทุ่งกุลานะฮะวันก่อนมีมาขาย13ถุง
ใช่น้อยมากเลย
<laughs> น่าเกลียดมากนะฮะ
ก็เดี๋ยวลองหาสินค้ามาเพิ่ม
มีฮะแต่ว่าก็กะว่าบอกเขาแล้วว่าพอเกี่ยวข้าว
ให้เก็บเขาไว้ด้วย
ปุ๊บ ให้เก็บไว้ด้วยนะฮะเอามาให้แบ่งกันชิมจริงอย่าว่าขายแล้วเอามาแบ่งกันชิมนะฮะ
ครับ ครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีนะครับต้อง
เพราะว่ามันเป็นของที่แบบทำกันเองนะครับ
ครับ
แล้วก็ อีกข่าวหนึ่งนะครับที่จะเรียนคุณผู้ชมนะฮะรายการที่เราพูดกันว่าเป็นรายการคิดสร้างชาติเนี่ย
ใกล้จะเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับตอนนี้
ตอนนี้ก็เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะฮะ
ครับ
เรา กำลังจะทำประชาสัมพันธ์ขนาดใหญ่ออกไป
ครับ
คร่าวๆก็คือว่าเราจะจัดการแข่งขัน นะฮะโดยรับสมัครนิสิตนักศึกษาจากทุกมหาวิทยาลัยทั่วประเทศไม่ว่าจะเป็นเอกชนราชภัฏมหาลัยต่างๆในกรุงเทพก็ตั้งแต่
ครับ
มหาลัยรัฐบาลและก็ของเอกชน
ทุกเยาวชนทุกคนนะครับ
เยาวชนนะครับอายุไม่เกิน 27 ปีนะครับ
ที่อายุไม่เกิน 27 ปีนะครับ
โดยจะแบ่งการแข่งขันออกเป็น 11 หัวข้อ
ครับ
ในแต่ละหัวข้อเนี่ยก็จะรับอยู่ 10 ทีมทีมละ
คือหัวข้อตามการปฏิรูปประเทศไทยเลยนะครับ
ครับ ในแต่ละหัวข้อเนี่ยก็จะ ทุกท่านสามารถที่จะมาสมัครตามความถนัดได้แต่ว่าต้องมาเป็นทีมทีมละ3คน
ครับ ครับ
นะฮะชนะเลิศรอบแรกแต่ละสาย 11 สายรับไปคนละ 80,000 บาท ทีมละ 80,000 บาทถึง 100,000 บาท
ครับ
นะฮะทีมรองชนะเลิศก็รับไป 2-3 หมื่น
ครับ
นะครับหลังจากนั้นเราก็จะมีทั้ง 11 ทีมที่ชนะเลิศในแต่ละหัวข้อ
แต่ละสาขา
มาแข่งกันรอบสุดท้ายนะฮะทีมที่ชนะเลิศ3คน บวกอาจจะบวกโค้ชอีก1นะฮะจะได้ไปทัศนศึกษาที่ประเทศอังกฤษกับคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
ครับ
เป็นทัศนศึกษา
คือไปดูมหาวิทยาลัยที่คุณพิสิทธิ์เคยเรียนที่ออกซฟอร์ด
ไปเที่ยวเมืองออกซฟอร์ดไปเที่ยวเมืองอีตันที่เป็นที่ตั้งของวิทยาลัยอีตัน
ครับ ครับ
แล้วก็ไปดูเรื่องของ คำว่าทัศนศึกษาเนี่ยก็คือ มันเป็นการท่องเที่ยวและก็ศึกษาไปด้วยไม่ใช่เที่ยวอย่างเดียว
ไปทัศนะ
ไปทัศนศึกษา
และศึกษา
และศึกษาด้วยเพราะฉะนั้นการเดินทางไปเนี่ยก็จะทำให้เด็กๆรุ่นใหม่นอกจากจะได้มีพื้นที่ในการแสดงความคิดเห็น ปฏิรูปประเทศไทยคู่ขนานไปกับเวทีสบช.แล้วก็จะเป็นการเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่เนี่ยได้แสดงความเห็นด้วยนะฮะแล้วก็สุดท้ายก็ได้พาไปเปิดโลก
ครับ ครับ
นะครับ
ก็จะเป็นอีกเวทีหนึ่งที่ทางฟ้าวันใหม่จะเปิดโอกาสให้คุณผู้ชมโดยเฉพาะเยาวชน
ครับ
ได้มาร่วมกันคิดสร้างชาติออกแบบประเทศไทยด้วยกัน
คือคุณผู้ชมที่อายุเกิน
นะครับ
28 เกิน 27 เนี่ยนะฮะถ้าอยากจะมาก็เราก็ยินดีส่งความคิดมาหรือไม่ท่านก็ส่งลูกหลานท่านมานะฮะสนับสนุนให้ลูกหลานท่านเนี่ย
ครับ ครับ
ได้ ออกมาอยู่ในเวทีนี้แล้วจริงๆเนี่ยเราอยากจะได้จากทั่วประเทศ
ครับ
เพราะว่ารางวัลหรือพื้นที่ที่เราเปิดให้เนี่ยจะกระจายไปทั่วทุกมหาลัย น้องๆนักศึกษาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในกรุงเทพและต่างจังหวัดมีโอกาสเท่ากัน
ครับ
นะครับอันนี้เป็นเวทีที่อยากจะเชิญชวนนะครับ
ครับ ก็จะเป็นโครงการที่ทางฟ้าวันใหม่จัดร่วมกับ มูลนิธิควงอภัยวงศ์สถาบันออกแบบอนาคตประเทศไทย
ครับ ครับ
รายละเอียดก็ติดตามเพิ่มเติมจากทางสถานีซึ่งก็จะมี
จากคุณอภิสิทธิ์โดยตรงนะซึ่งคุณอภิสิทธิ์ก็จะมี
รายละเอียดเพิ่มเติม
สารสำคัญเนี่ยส่งถึงน้องๆนิสิตนักศึกษาด้วยนะครับ
เอาละครับวันนี้หมดเวลาของสายตรงบลูสกายนะครับอย่าลืมช่วยกันสั่งซื้อสินค้าช่วยกัน สนับสนุนให้บลูสกายให้ฟ้าวันใหม่ของเราสามารถเดินหน้าต่อไปได้
ครับวันนี้สวัสดีครับ
นะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ